สวัสดีคนด้วยผมอยู่ผม Tanisorn นะครับวันนี้คือ Devil May Cry สี่ตอนที่ห้าแล้วครับ มา เริ่มกันเลย เล่นไม่สนแรงสนเอาเนื้อเรื่องกับความมันอย่างเดียว เอามาถึงก็เจอตีเลยเหรอ <laughs> มีผีด้วยเหรอวะ เออท่านผู้ชมสงสัยนะว่าทำไม cutscene มันอาจจะมีขอบดำนะมันเป็นงี้อยู่แล้วผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่มันเป็นอยู่แล้วเฮ้ย ชื่ออะไรวะเฮ้ย ผี โอ้แล้วเข้ากับธีมสุสานมากเลยดูดิทะลุได้ทุกอย่างมันผีแล้วก็มีสุสานนะ เฮ้ยโอเคนะ แม่งแบบใช้ธีมจะได้เลยอะ อืมอะไรมึงล่ะ มานี่ อืม ไปไหนอืม คือแม่งอืม อุ้ยชิบโอ้โหไม่ทันว่ะภาคนี้เคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับ parry ไม่ได้ เนี่ยอันนี้ทะลุได้เหมือนตัวตัวภาคสามอ่ะ อืม มาดิ อืม คือแม่ง โอเค ไอตัวที่สามารถทะลุกำแพงได้เหมือนในตัวในภาคสามนะครับไอตัวเทวดานั่นแหละ เหมือนกันเลยเนี่ย ไป มีมินิเกมอย่างเงี้ยกูไม่เล่น อืม เฮ้ย มาดิครับ ใส่มึงก่อนเลยอืมกูใส่มึงก่อนเลยกูไม่รู้อ่ะ อืม อะไรมึงกูอยู่ข้างบนหัวมึงอืมแดกเข้าไปเนี่ย อืม มึงด้วย อะไรครับ อืม อืมแดกเข้าไปดาบเนี่ยทะลุกำแพง <laughs> อืมทะลุกำแพงเข้าไปอะไรมึงอืม อุ้ยเฉีย อะไรมึงอืม เก่งนักเหรอเรื่องปัดกูเนี่ยอืม โอ้ โคตรมัน <laughs> สู้กับตัวนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับสนุกอยู่ อ๋อมินิเกมโอเคไม่เล่น เสียเวลา โอเค โอเคไป อ๋อตีให้โดนนั่นใช่ไหมนะอืม อ้าวกูล่วงได้เฉยเลย <laughs> เหมือนว่ามันจะทำไอ้เดียวองค์กร The Order นี่มันจะทำอะไรใต้ดินนะ เห็นไหม รู้สึกได้เลยว่าแบบมันทำอะไรใต้ดินอะ อะไร มีอะไร ตรงนี้มีอะไร ไปช่างมันแล้วกัน <laughs> โอ้ยมี key item ใหม่ปะ มาดิผีมาดิไอ้ผี อืมเฮ้ยหลบได้ขอโทษที พอดีพี่เป็นเกมที่อยู่สายเลือดน้อง หลบได้ว่ะ อะไรอืมอุ๊ยเจ็บแม่ง อืมจำตีกูได้เนี่ย อืม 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 โอเคเราได้วิงฟาริสแมนนะครับ มันคือก้อนผลึกคริสตัลที่มีพลังของปีกของเทวดานะครับทำให้เราสามารถ เออมันจะตอบสนองกับไอ้แท่นนี้นะครับ ไอ้แท่นนะแดงๆทำให้เราสามารถโดดได้นะก็เหมือนเทวดาบินขึ้นไปประมาณนั้นนะครับ โดดกลับขึ้นไปได้ โอเคไป วิ่ง ไป เอ้ยเชี่ย <laughs> ตก โอ้ทำไมทำไม ภาคที่สามารถทำงี้ได้นะครับคือการสับลงไปเนี่ยเพื่อเร่งความเร็วอยากให้โดดเร็วๆนะก็สับลงไปนะครับ ภาคที่สามารถทำได้นะแต่ถ้าพลาดนี่คือชิบหายนะ <laughs> อย่าสับไปพลาด โอ้มาไอ้พวกนี้กูชอบอืม หลบ อืม โอ้โห คุยก่อนดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งมันไม่ได้เล็งตรงนี้ <laughs> มันเล็งตัวอื่น อืม อืม เฮ้ยหลบอืม อืม หลบ อืมอุ้ย หลบได้ว่ะโทษโทษเล่นหลังหัว โอ้โห อืม อืม แดกเข้าไปเนี่ยเฮ้ยผีมา หลบได้ว่ะโทษที เฮ้ย หลบได้ว่ะโทษที <laughs> มานี่ดิ คุยกันดิฮะ เก่งนักเหรอไอเรื่องเข้ากำแพงเนี่ย อืม มึงมานี่ เออ นั่นแหละ นอนไม่ได้ละ เฮ้ย มันออกไป เอาออกไปนอกเขต เอากลับ เอ้ย กลับเข้ามาได้วะ <laughs> อืมจะเสร็จสวยมาดิอืม อืม อืม เฮ้ย มันออกไปนอก นอกกรอบแล้วกูก็ดึงกลับเข้ามาในกรอบได้ เอาวะ ไป อืมอืม อืม ไปไหนต่อวะ อ๋อ โอเค รู้แล้วไปไหน โอเค โอเค ตอนนี้เรามี talisman นะครับ เราสามารถเหยียบไปเส้นแดงๆได้แล้ว โอเค อืม กวาดให้หมด อืม โอ้โห <laughs> โอ้โหยิ้มกระชากใจ <laughs> ยิ้มกระชากใจ nero อืม ไอเรื่องทำลายนี่ขอให้บอกนะ พวกมึงทำลายทั้ง <laughs> nero มึงทำลายทั้งปราสาทแล้วนะ ตอนนี้ ก็อย่างที่ dante บอกนะครับ ถ้ายิ่งมาที่นี่ก็ยิ่งรู้ความจริงนะ ก็เนี่ยเหมือนจะใกล้รู้ความจริงแล้ว ว่าไอ้ The Order มันทำอะไรอยู่ลับหลังนะครับ โดยที่ ไม่ได้บอกเบื้องล่างอย่าง nero นะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มุมกล้องมุมกล้องไม่ค่อยดีเลย ไม่เป็นไร <laughs> cutscene เนี้ย cutscene แทรกบ่อยมากเลย เฮ้ย โอ้ยังไม่ตายก็หัวเป็นรู <laughs> เฮ้อ โอ้ไปไล่ไปไล่อ๋ออ๋อ ไม่ใช่มึงผู้นำศาสนาจริงมันแบบเป็นปีศาจปะ โอ้ โอ้ฝ่าบาทกูเป็นไรเนี่ยโอ้โอ้ dante ยิงไม่ตายวะโอ้ว่าเต็มกระบาลแล้วนะเมื่อกี้ ฮะ
You have awakened.
ท่านได้ตื่นขึ้นแล้ว
Credo.
credo
My men are currently in pursuit of Dante.
คนของผมได้ส่งตัวไปตามล่า dante แล้วครับ
It is only a matter of time before his location is revealed.
ตอน นี้ก็ ระบุตำแหน่งเปิดเผยแล้วเรียบร้อย
He came to us.
เขามาหาเราเองถึงที่อะไรอย่างนั้นเหรอ
It was fortunate I was able to participate
ฉันเกรงว่า โอเคอาจจะจับตัวได้
in the Ascension ceremony.
ในการทดลองนั้น อืมอ่า
Ah.
His Holiness!
โอ้ฟาบาท
You
ท่าน
look
ท่านช่าง
magnificent.
งดงามมาก อย่า
You sent that cocky kid Nero to find Dante?
แกส่งไอ้เด็กกระโปรง nero ไปหา dante อย่างนั้นเลย
You question my command?
แกถามผู้บัญชาการอย่างนั้น
Yes!
เลย
What shall befall me?
ถ้าถ้า
Should he stumble upon my research facility?
เพื่อเพื่อการทดลองของฉัน
Our priority is to capture Dante.
หน้าที่ของเราคือจับตัว dante ตอนนี้
Why, you...
ทำไมนายทึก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 
Credo.
credo
Yes, Your Holiness.
ครับฝ่าบาท
Gather everyone.
รวมตัวทุกคนซะ
I must
ฉันจะต้อง
ease their minds on this matter.
ลบความทรงจำของเขาไม่ว่าอย่างไงก็ตาม
Of course.
ได้ครับผม เหมือนองค์กรนี้เขาเตรียมตัวล่า dante นะ ตามล่า dante ไอ้นี่ก็เป็นหน่วยวิจัยขององค์กรนี้สินะ โอเค อืม โอเคผมก็จบแล้วสำหรับ mission นี้นะครับ mission ที่ ที่ห้า เออ นะครับ โอเค โอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชื่นชอบในผลงานของผมนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมนะครับ แล้วก็ผมก็จะพยายามทำคลิปที่มีสาระบ้างมีข้อมูลนะครับ แล้วก็สนุกเอามันนะครับ ให้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย